คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นบนสองหรือเด่นบนสูตรที่สองนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสาม หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามนะครับสถิติเข้าต่อเนื่องครับจากสามสิบเจ็ดงวดเป็นสามสิบแปดงวดครับขออนุญาตเป็นตัวเลขครับ เป็นสามสิบ สามสิบเจ็ดเป็นสามสิบแปดงวดนะครับโดยที่ไม่หลุดนะครับ อ่าเรามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณก่อนนะครับเข้าตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามใช่ไหมครับอ่ะเรามาดู หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามครับเราจะในส่วนของ หลักสิบล่างบวกด้วยหลักอ่าหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งซึ่งคูณด้วยสาม บวกด้วยร้อยหน้ากับสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกด้วยนะครับ ร้อยหลังครั้งที่หนึ่งซึ่งคูณด้วยสาม บวกด้วยสิบหลังครั้งที่ หนึ่งซึ่งคูณอ่าสิบหลังครั้งที่หนึ่งครับบวกด้วย ร้อยหลังครั้งที่สองซึ่งคูณด้วยสามนะครับบวกกันนะ สองบวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดก็คือบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยสอง บวกด้วยห้า บวกด้วย เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยสอง บวกด้วยสาม สาม เก้าบวกด้วยเก้าบวกไปได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดลองทบทวนได้นะครับยี่สิบแปดบวกหนึ่งคงที่เป็นยี่สิบเก้า เก้าบวกเจ็ดคงที่เป็นสิบหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกคงที่เป็นสิบสามใส่สามได้เก้า หก เจ็ด สาม เก้า หก เจ็ด สามครับเรามาดูนะครับ เลขสามเลขสามเข้ามาหลักหน่วย นะครับรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับสิบหกกุมภาพันธ์หกสามคำนวณได้สี่ หนึ่ง สอง แปด สี่ หนึ่ง สอง แปดครับเรามาดู สี่ หนึ่ง สอง แปดเลขแปดเข้ามาหลักหน่วย นะครับ ต่อมาครับหนึ่งมีนาคมหกสามคำนวณได้สี่ หนึ่ง สอง แปด สี่ หนึ่ง สอง แปดครับเลขสี่เข้ามาหลักร้อยหลักสิบครับเด่นเข้ามาหลักสิบ สิบหกมีนาคมหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้แปดห้าหกสอง แปดห้าหกสองครับเรามาดูแปดห้าหกสองเลขห้าเข้ามาเด่นเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤษภาคมหกสองคำนวณเด่นบนออกมาอ่าสิบหกพฤษภาคมหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้สามศูนย์หนึ่งเจ็ด สามศูนย์หนึ่งเจ็ดนะเรามาดูครับ สามศูนย์ สามศูนย์หนึ่งเจ็ดเลขเจ็ดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับหนึ่งมิถุนายนหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้หกสามสี่ศูนย์ หกสามสี่ศูนย์ครับเลขหกเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกมิถุนายนหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้แปดห้าหกสอง แปดห้าหกสองครับเลขแปดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับเลขสองเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่ง หนึ่งกรกฎาคมหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้แปดห้าหกสอง แปดห้าหกสองครับเลขแปดเข้ามาเลขแปดกับอ่าแปดสองแปดหกเข้ามาครบเลยครับสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกรกฎาคมหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้หนึ่งแปดเก้าห้า หนึ่งแปดเก้าห้าครับ เลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับเลขเก้าเข้ามาหลักสิบครับเข้ามาสองตัวบนครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้หนึ่งแปดเก้าห้า หนึ่งแปดเก้าห้าครับเลขแปดกับเลขหนึ่งเข้ามาครบสามตัวรางวัลที่หนึ่งเลยครับ ต่อมาครับสิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้เก้าหกเจ็ดสาม เก้าหกเจ็ดสามครับ เลขเก้ากับเลขเจ็ดเข้ามาครบเลยครับสามตัวนะครับเก้าเก้าเจ็ดนะครับ หนึ่งกันยายนหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้หนึ่งแปดเก้าห้าครับหนึ่งแปดเก้าห้า เลขแปดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกันยายนหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้เก้าหกเจ็ดสาม เก้าหกเจ็ดสามครับ เลขเก้าเข้ามาหลักสิบครับเลขเลขสามเข้ามาหลักหน่วยเข้ามาสองตัวบนครับ หนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้แปดห้าหกสอง แปดห้าหกสองครับเรามาดู แปดห้าหกสองเลขห้าเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้สามศูนย์หนึ่งเจ็ด สามศูนย์หนึ่งเจ็ดครับเรามาดูนะครับเลขศูนย์เข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้ห้าหกเจ็ดสามครับห้าหกเจ็ดสามเลขหกเข้ามาหลักร้อยหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้หนึ่งแปดเก้าห้าครับหนึ่งแปดเก้าห้า เลขเก้าเข้ามาหลักร้อยหลักสิบนะครับรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้ศูนย์เจ็ดแปดสี่ครับศูนย์เจ็ดแปดสี่เลขศูนย์เข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้สองเก้าศูนย์หกครับสองเก้าศูนย์หก สองเก้าศูนย์หกครับเรามาดูนะ สองเก้าศูนย์หกเลขหกเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขสอง เลขสองเลขสองครับเข้ามา เลขสองเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับสองตำแหน่ง สิบ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณเด่นบนออกมาได้หนึ่งแปดเก้าห้าครับหนึ่งแปดเก้าห้า หนึ่ง หนึ่งแปดเก้าห้านะครับเลขเก้ากับเลขห้าวิ่งเข้ามาสองตัวบนเลยครับเด่นเข้ามา สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้สองเก้าหก สองเก้าศูนย์หกครับสองเก้าศูนย์หกนะ สองเก้าศูนย์หกเลขศูนย์เข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้สองเก้าศูนย์หกเช่นกันสองเก้าศูนย์หกครับเรามาดูนะ สองเก้าศูนย์หก เลขหกเข้ามาหลักร้อยครับ เลขศูนย์เข้ามาหลักสิบครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ สามศูนย์หนึ่งเจ็ด สามศูนย์หนึ่งเจ็ด ครับ เรามาดู สามศูนย์หนึ่งเจ็ด เลขสามเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ แปดห้าหกสอง แปดห้าหกสอง นะครับ เรามาดู แปดห้าหกสอง เลขสองเข้ามาสองตัวบนครับ สิบหกมีนาคมหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ หกสามสี่ศูนย์ หกสามสี่ศูนย์ ครับ เรามาดู หกสามสี่ศูนย์ หกสามสี่ศูนย์ นะครับ เลขศูนย์เข้ามาหลัก เลขศูนย์เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งเมษายนหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ สามศูนย์หนึ่งเจ็ด ครับ สามศูนย์หนึ่งเจ็ด เลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกเมษายนหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ ศูนย์เจ็ดแปดสี่ ครับ ศูนย์เจ็ดแปดสี่ ศูนย์เจ็ดแปดสี่ เลขเจ็ดเข้ามา หลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งตำแหน่ง สองพฤษภาคมหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ หนึ่งแปดเก้าสี่ ครับ หนึ่งแปดเก้าสี่ นะ เรามาดูครับ หนึ่งแปดเก้าสี่ หนึ่งแปดเก้าสี่ เลขเก้าเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ เจ็ดสี่ห้าหนึ่ง ครับ เจ็ดสี่ห้าหนึ่ง เลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ เจ็ดสี่ห้าหนึ่ง ครับ เจ็ดสี่ห้าหนึ่ง เจ็ดสี่ห้าหนึ่ง เลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ เก้าหกเจ็ดสาม เก้าหกเจ็ดสาม ครับ เรามาดู เก้าหกเจ็ดสาม นะครับ เก้าหกเจ็ดสาม เลขเจ็ดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบ อ่า หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ ห้าสี่ห้าหนึ่ง ห้าสี่ อ่า เจ็ดสี่ห้าหนึ่ง ครับ เจ็ดสี่ห้าหนึ่ง เลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขห้าเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง สองตำแหน่งครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ สองเก้าศูนย์หก สองเก้าศูนย์หก ครับ เรามาดู สองเก้าศูนย์หก เลขสองเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขหก อ่า สองเก้าศูนย์หก เลขสองเข้ามาหลักร้อย เลขหกเข้ามาหลักสิบครับ สองตำแหน่ง หนึ่งสิงหาคมหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ สองเก้าศูนย์หก เช่นกัน เรามาดูครับ สองเก้าศูนย์หก เลขศูนย์เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ ศูนย์เจ็ดแปดสี่ ครับ ศูนย์เจ็ดแปดสี่ เลขสี่เข้ามาหลักร้อยครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง สองตำแหน่งอีกแล้วครับ หนึ่งกันยายน หนึ่งกันยายนหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ สองเก้าศูนย์หก ครับ สองเก้าศูนย์หก เลขเก้าเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับหนึ่งกันสิบหกกันยายนหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้หนึ่งแปดเก้าห้าครับหนึ่งแปดเก้าห้า หนึ่งแปดเก้าห้าครับเลขหนึ่งเข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาเด่นบนออกมาได้เก้าหกเจ็ดสาม เก้าหกเจ็ดสาม เลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ อ่าเข้าตามแก๊ปนะ ต่อมาครับต่อมาหนึ่ง สิบหกตุลาอ่าสิบหกตุลาคมหกสี่นะครับ เรามาดูกันก่อน เจ็ดบวกด้วยสอง สาม หกบวกด้วยหกบวกด้วยหกครับ บวกด้วยศูนย์บวกด้วย สอง สาม หกบวกด้วยหกบวกด้วย เก้า บวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ก็คือบวกด้วย หนึ่ง บวกรวมกันได้เท่ากับ สามสิบห้าได้เท่ากันไหมครับอ่ะลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับได้เท่ากันไหม ของผมได้ สามสิบห้า สามห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสามสิบหกใส่หก หกบวกเจ็ด หกบวกเจ็ดคงที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่ สี่บวกหกคงที่สี่บวกหกคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ได้ หก สาม สี่ ศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์นะครับตัวเลขใดนะครับเรามาดู หก สาม สี่ ศูนย์นะครับเรามาดู เลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเด่นเข้ามา แล้วก็เลข เลขสามเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับเข้ามาสองตำแหน่งเลยไหมเออ ภาพโดยรวมของสูตรนี้เข้ามาสองตำแหน่งบ่อยนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด สองตัวล่างเก้า ห้า สามบวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดก็คือบวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยสี่ บวกด้วยห้า บวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดก็คือบวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยห้า บวกด้วยสาม สาม เก้าบวกด้วยเก้า บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่เอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอก ได้เท่าไหร่ครับของผมได้ ยี่สิบแปดได้เท่ากันไหมครับ ได้เท่ากันไหมเอ่ย ยี่สิบแปดบวกหนึ่งคงที่เป็นยี่สิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกเจ็ดคงที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกใส่หก หก บวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกคงที่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามใส่สาม อ่ะได้เด่นบน เก้า หก เจ็ด สาม เก้า หก เจ็ด สาม เราคาดว่าน่าจะอยู่ในนี่แหละครับนะ มาสองมาสองตัวยังดีถ้ามาสามตัวยิ่งดีหนักไปเลยยิ่งดีเจ๋งเจ๋งเป้งไปเลยนะครับ เก้า หก เจ็ด สาม capture ครับ ต่อมาอันนี้เป็นสูตรของเด่นบนสูตรที่สองนะครับที่มันเข้าเข้าตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสาม สถิติสามสิบแปดงวดติดครับโดยที่ไม่หลุดเลยนะครับ ฝากกดไลค์ที่สำคัญนะกดติดตามเลยถ้าคุณกดติดตามรับรองได้คุณจะได้เห็นในทุกสูตรของการคำนวณ ไม่ว่าจะแง่มุมไหนคุณได้เลขคุณได้เลขมาจากที่ใดก็ตามคุณมาเทียบไปเลยหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเราแยกมาให้แล้วนะครับ นะครับแล้วมีสถิติยืนยันอยู่ในการคำนวณจริงๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันแก่เพื่อนด้วยนะครับ เราให้คุณรับชมฟรีอยู่แล้วนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ